We are all just walking each other home เป็นหนึ่งในประโยคที่ลึกที่สุด อ่อนโยนที่สุด และเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องชีวิตได้ทั้งจักรวาลในเพียงไม่กี่คำ ความหมายในเชิงจิตวิญญาณ คำว่า home ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบ้านทางกายภาพ แต่หมายถึงบ้านของจิตวิญญาณ จุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ และจุดหมายที่เราทุกคนจะกลับไป สู่ภาวะของความรักบริสุทธิ์ และความเป็นหนึ่งเดียวหรือ oneness แก่นของประโยคนี้คือ ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ไม่มีใครรู้มากพอที่จะนำพาใคร ทุกคนล้วนเรียนรู้จากกัน และทุกคนกำลังเดินกลับบ้านพร้อมกัน บางคนเร็ว บางคนช้า บางคนล้ม บางคนลุก แต่เราไม่ได้เดินคนเดียว เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพื่อแข่งขันว่าใครตื่นรู้กว่า แต่เราอยู่เพื่อช่วยกันเปิดทางให้กันและกัน กลับสู่หัวใจเดิมที่บริสุทธิ์ การอยู่เคียงข้างกันด้วยเมตตา คือภาวะตื่นรู้ที่แท้จริง แม้ใครจะหลงทาง เรายังสามารถเดินเคียงข้างเขาโดยไม่ตัดสินได้ และในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าเพื่อน คนรัก หรือคนแปลกหน้า เราต่างทำหน้าที่เป็นผู้นำพา และผู้ถูกพา สลับกันอยู่เสมอ ประโยคนี้สะเทือนใจคนจำนวนมาก เพราะมันเยียวยาความรู้สึกโดดเดี่ยวที่ลึกมากในใจมนุษย์ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้ายังหลง ยังสับสน บอกว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เดินไปพร้อมเธอ และบอกว่าสุดท้ายเราทุกคนกำลังกลับบ้านที่เดียวกัน ประโยคที่ว่า Treat everyone you meet like God in drag เป็นประโยคที่ทรงพลังและเล่นคำแบบมีอารมณ์ขันสไตล์ Ram Dass ซึ่งเมื่อแปลและถอดความออกมาแล้ว ลึกซึ้งมากในทางจิตวิญญาณ ปฏิบัติต่อทุกคนที่พบเหมือนเขาคือพระเจ้าที่แต่งตัวปลอมเป็นมนุษย์อยู่ อธิบายความหมายเชิงลึก หนึ่ง ทุกคนคือการแสดงของพระเจ้า เราทุกคนคือเศษเสี้ยวของสรรพสิ่งที่สวมบทบาทมนุษย์ พระเจ้าหรือจิตบริสุทธิ์ที่ปรากฏในรูปแบบต่างๆ คนดี คนโกรธ คนใจร้าย คนสับสน เด็ก คนแก่ คนไร้บ้าน หรือแม้แต่คนที่ทำให้เราทนไม่ไหว Ram Dass จึงบอกให้เรามองลึกกว่ารูปลักษณ์ภายนอกว่า เบื้องหลังบทบาททุกคนมีแสงของพระเจ้าซ่อนอยู่ สอง คำว่า in drag ที่แปลว่าแต่งองค์ทรงเครื่องหรือปลอมตัว เท่ากับการสวมชุดที่ไม่ใช่ตัวตนแท้ ใช้เพื่อสื่อว่า ร่างกาย จิตใจ บุคลิกที่เราเห็น เป็นเพียงเครื่องแต่งกาย ตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าไม่ได้มาในชุดเทวดาเสมอ แต่บางทีมาในร่างคนที่เรารำคาญที่สุด เพื่อทดสอบว่าเราสามารถรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้แค่ไหน ตัวอย่างจากชีวิตจริง เมื่อคุณเจอคนทำผิดซ้ำๆ เขาอาจกำลังสวมบทเพื่อให้คุณเรียนรู้การให้อภัย คนที่พูดจาทิ่มแทงอาจเป็นพระเจ้าผู้ปลอมตัวมาให้คุณรู้ว่าใจคุณยังสะเทือนเมื่อเจอสิ่งกระทบไหม คนไร้บ้านหรือคนที่ทำผิดอาจเป็นอาจารย์ปลอมตัวให้เราฝึกเมตตาโดยไม่เลือกที่รัก หากคุณสามารถเห็นพระเจ้าในคนที่คุณรังเกียจได้ คุณก็จะเห็นพระเจ้าในตัวเองได้อย่างแท้จริง คำสอนของ Ram Dass ที่ว่า The quieter you become, the more you can hear ยิ่งคุณเงียบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้ยินมากขึ้น เป็นหนึ่งในประโยคที่สั้นแต่ลึกยิ่งกว่าคำพูด และเป็นแก่นแท้ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อมาถอดรหัสประโยคนี้ หนึ่ง ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือภาวะของจิตที่สงบ ไม่ใช่ความเงียบภายนอกหรือไม่มีเสียงรบกวน แต่คือความเงียบภายในที่ใจหยุดคิดวิ่ง หยุดตัดสิน หยุดวิเคราะห์ เมื่อจิตเงียบ ความจริงจะเริ่มเผยตัว สอง เมื่อคุณหยุดฟังเสียงทางความคิด คุณจะเริ่มได้ยินเสียงชีวิต เสียงภายในที่เคยดังกลบทุกอย่าง เช่น ฉันดีพอไหม เธอจะคิดยังไง ต้องรีบแล้ว จะค่อยๆเงียบลง และคุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่อยู่รอบตัวจริงๆ เช่น เสียงลมหายใจ คลื่นความรู้สึก เสียงธรรมชาติ เสียงของผู้อื่นในระดับที่ลึกกว่าคำพูด สาม เสียงของจักรวาลไม่ตะโกน มันกระซิบ และคุณจะได้ยินเฉพาะตอนที่คุณนิ่งพอเท่านั้น ปัญญาจากจิตสูงหรือ higher self ความเข้าใจโดยไม่ต้องคิด ความรักที่ไม่มีคำพูด คำตอบที่เคยหากลับลอยมาเองตอนที่คุณหยุดวิ่งตาม ตัวอย่างในชีวิตจริง คนที่กำลังพูดตลอดมักไม่ได้ยินว่าอีกฝ่ายรู้สึกอะไรจริงๆ คนที่คิดตลอดเวลามักไม่ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แต่เมื่อคุณหยุดนิ่ง แม้เพียงสามนาที โลกภายในจะเผยความจริงที่ลึกกว่าทุกบทสนทนา เมื่อจิตสงบ โลกทั้งจักรวาลจะเริ่มพูดกับคุณ ไม่ใช่ด้วยเสียงภายนอก แต่ด้วยการรู้จากข้างใน คำสอนของ Ram Dass ที่ว่า Death is like taking off a tight shoe ความตายก็เหมือนการถอดรองเท้าที่คับแน่นออก เป็นประโยคที่สั้น ง่าย แต่ลึกซึ้งจนเปิดมุมมองต่อความตายได้ทั้งระบบ และช่วยให้เรากลัวการจากไปน้อยลง พร้อมตระหนักถึงสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้อย่างลึกซึ้ง ความตายไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัว แต่เป็นเหมือนการปลดปล่อยจากร่างกายที่จำกัดและคับแคบ เหมือนการถอดรองเท้าที่ใส่แล้วอึดอัดมานาน ความหมายในเชิงจิตวิญญาณ หนึ่ง ร่างกายคือรองเท้า จิตวิญญาณคือผู้สวม ในชีวิตเราอาจอาศัยอยู่ในร่างกาย ที่บางครั้งปวด เจ็บ แก่ เหนื่อย ถูกจำกัด และเมื่อถึงจุดหนึ่งของการเปลี่ยนผ่าน จิตวิญญาณจะถอดรองเท้านี้ออก และกลับสู่แสง สอง ความตายคือการปล่อย ไม่ใช่การหายไป ถ้าคุณเคยรู้สึกเหนื่อยในระดับจิต จิตของคุณอาจโหยหาการกลับบ้าน ไม่ใช่การหนีตาย แต่คือการหายใจลึกและเป็นอิสระ สาม มองความตายอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนเราใส่รองเท้าเดินทางมาไกล อาจจะเหนื่อย ปวด ล้า และเมื่อถึงจุดหนึ่ง การได้ถอดรองเท้าคู่นั้น คือการได้พัก และกลับสู่ความเบาสบาย เพราะฉะนั้น ความตายจึงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือประตูที่พาเรากลับไปสู่ความเป็นอิสระ กลับสู่บ้านที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีการแก่ เจ็บ หรือความกลัวอีก I can do nothing for you but work on myself. You can do nothing for me but work on yourself. ฉันไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้ นอกจากทำงานกับตัวเอง และคุณก็ไม่สามารถทำอะไรให้ฉันได้ นอกจากทำงานกับตัวคุณเอง อธิบายความหมายแบบลึกแต่เรียบง่าย หนึ่ง การเยียวยาจริงๆ เริ่มที่ตัวเรา มิใช่พยายามเปลี่ยนคนอื่น ไม่มีใครช่วยหรือเปลี่ยนใครได้โดยตรง เพราะทุกคนต่างมีบทเรียนเฉพาะของตัวเอง และแต่ละดวงจิตมีเส้นทางกลับบ้านของตน การพยายามเปลี่ยนคนที่เรารักมักจบลงด้วยความเจ็บ แต่การเปลี่ยนตัวเองจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งระบบอย่างลึกซึ้ง สอง ความสัมพันธ์ที่แท้ไม่ได้เกิดจากการช่วยเหลือแบบพึ่งพา แต่เกิดจากการเติบโตเคียงข้างกันอย่างอิสระ เราเรียนรู้จากกัน สะท้อนกัน ทะเลาะกันบางครั้ง แต่สุดท้ายเราต่างรับผิดชอบพลังงานของตัวเอง ไม่มีใครเป็นผู้กอบกู้ของใคร แต่เราต่างเป็นประตูที่เปิดทางให้กันได้ เมื่อเรากลับมาทำงานกับภายในตัวเรา สาม ความรักที่ไม่ผูกมัด คือเรารักโดยไม่แบกภาระว่าฉันต้องซ่อมคุณ บางครั้งเรารักใครมากจนอยากทำให้เขาหายดี แต่ Ram Dass บอกเสมอว่า จงทำให้ตัวเองหายดี แล้วให้พลังของคุณเป็นแสงนำทางแก่เขา ฉันจะไม่พยายามซ่อมเธอ ฉันจะซ่อมหัวใจของฉันให้ใส แล้วหากเธอเลือกเดินเข้ามาในแสงนี้ ฉันก็จะยินดีต้อนรับเธอเสมอ วิธีใช้คำสอนนี้ในชีวิตจริง เมื่อคนที่คุณรักกำลังเจ็บปวด ให้คุณกลับมาสังเกตใจตัวเองว่า เรากำลังพยายามช่วยเพราะรักอย่างไร้เงื่อนไข หรือเพราะกลัวเขาจะไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณทะเลาะกับใคร ให้หยุดและถามตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนอะไรในตัวฉัน เมื่อคุณรู้สึกหมดแรงกับการพยายามเปลี่ยนคนอื่น ให้คุณลองกลับมาหายใจและเริ่มต้นทำงานภายใน หรือ inner work ของคุณ Be here now อยู่กับปัจจุบันขณะ คือหัวใจของคำสอนทั้งหมดของ Ram Dass และยังเป็นชื่อหนังสือเล่มสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนมาหลายรุ่นทั่วโลก ความหมาย หนึ่ง อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ อย่างเต็มที่ ไม่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ไม่พุ่งไปหาอนาคตที่ยังไม่เกิด แต่เปิดรับขณะนี้ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่จริง เพราะอดีตคือความจำ และอนาคตคือภาพในหัว มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นของจริง สอง เมื่อจิตอยู่กับปัจจุบัน จิตจะหยุด คิดซ้ำ และเริ่มรู้จริง ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการคิดซ้ำ ไม่ใช่เหตุการณ์จริง การอยู่กับปัจจุบันจะทำให้จิตกลับสู่ภาวะสงบและมีพลัง สาม การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การละเลยอดีตหรืออนาคต แต่คือการไม่ปล่อยให้มันคุมเรา เราเรียนรู้อดีตอย่างอ่อนโยน วางแผนอนาคตอย่างเบาใจ และใช้ชีวิตเต็มที่กับลมหายใจตรงหน้า ทำไมภาวะนี้สำคัญมากในทางจิตวิญญาณ เพราะปัจจุบันขณะคือที่เดียวที่พระเจ้าดำรงอยู่ได้ คือที่ที่คุณเชื่อมกับจิตเดิมแท้ของตัวเอง สัญญาณจากจักรวาล ความรักไร้เงื่อนไข และเมื่อคุณอยู่กับตอนนี้อย่างแท้จริง ความกลัวจะหายไป เพราะความกลัวอยู่ในอนาคต ความเศร้าจะจางลง เพราะมันผูกกับอดีต เหลือเพียงความสงบบริสุทธิ์ในขณะนี้ Ram Dass ได้กล่าวไว้ว่า มีเพียงสิ่งที่เป็นฉันในตัวคุณเท่านั้น ที่จะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด